การชี้แจงของคณะฝ่ายไทยที่นำโดยกระทรวงการต่างประเทศมีคณะทูตจากรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาและผู้แทนองค์การระหว่างประเทศเข้าร่วมรับฟัง 67 คนจาก 41 ประเทศ 1 องค์กรและ 4 องค์การระหว่างประเทศนะครับระหว่างชี้แจงมีการนำทุ่นระเบิด PMN2 ที่ตรวจพบในแต่ละพื้นที่มาแสดงเป็นหลักฐานด้วยว่ากัมพูชาเนี่ยละเมิดอนุสัญญาออตตาวามีการใช้ทุ่นระเบิดลุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยนะครับ
นายมาลิศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้กล่าวชี้แจงนะคะเรื่องของการวางทุ่นระเบิดโดยฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายที่ละเมิดต่ออนุสัญญาออตตาวาที่กัมพูชาเป็นภาคีและไม่ได้ตั้งใจจริงในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดถึงแม้ว่าที่ผ่านมาฝ่ายไทยได้เสนอให้มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันแล้วก็ย้ำถึงความมุ่งมั่นของฝ่ายไทยค่ะในการปฏิบัติตามอนุสัญญาและข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดค่ะ
ขณะที่นายรัชชาลีจันทร์ครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศก็ย้ำนะครับว่าการประชุม GBC ที่มาเลเซียไทยเนี่ยชี้ให้เห็นถึงผลกระทบของการใช้ทุ่นระเบิดต่อความปลอดภัยและความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ครับโดยได้เสนอ2ประเด็นให้ฝ่ายกัมพูชาทั้งการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและการปราบปรามการหลอกลวงทางออนไลน์ร่วมกันแต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองนะครับแสดงให้เห็นว่าการกวาดล้างทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมไม่ใช่ประเด็นที่กัมพูชาให้ความสำคัญครับและหลังการชี้แจงนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยครับว่าได้อธิบายรายละเอียดของเหตุการณ์ที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดทั้ง5ครั้งซึ่งล้วนมีหลักฐานยืนยันนะครับว่าเป็นทุ่นระเบิดวางใหม่และไทยไม่มีทุ่นระเบิดไว้ในครอบครองแล้วพร้อมกับเรียกร้องให้กัมพูชาแก้ไขปัญหาด้วยความสุจริตใจที่ผ่านมามีการประท้วงไปยังองค์กรระหว่างประเทศแล้วหลายครั้งครับรวมไปถึงขอให้หยุดให้ความช่วยเหลือด้านการเงินกับกัมพูชาทั้งนี้ไทยยังคงยืนยันที่จะแก้ไขปัญหาเขตแดนโดยสันติวิธีผ่านกลไกทวิภาคีนะครับทั้ง RBC GBC และ JBC ครับ
ประเทศไทยได้ดำเนินการประท้วง <coughs> กัมพูชาในช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการตามกรอบอนุสัญญาออตตาวา การมีหนังสือประท้วงไปยังเลขาธิการสหประชาชาติ ประท้วงไปยังประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติโดยไทยประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยกัมพูชาซึ่งเป็นการละเมิดอธิปไตยเป็นการละเมิดบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศรวมทั้ง หลักการพื้นฐานของกฎบัตรสหประชาชาติรวมทั้งยังเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและพันธกรณีตามอนุสัญญาออตตาวาที่ทั้งไทยและกัมพูชาเป็นภาคี
และวันนี้ค่ะคณะทูตจากรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาและผู้แทนองค์การระหว่างประเทศจะลงพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะเพื่อที่จะไปดูสภาพความเป็นจริงของทุ่นระเบิดที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนภูมิสลอนวิทยาและยังมีการรับฟังการบรรยายสรุปค่ะจากนั้นก็จะเดินทางไปบริเวณภูมะเขือและบริเวณฐานปฏิบัติการก่อนที่จะมีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนขณะที่พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ยืนยันความพร้อมนะคะที่จะให้ผู้แทนนานาชาติเข้าไปดูพื้นที่เกิดเหตุเพื่อให้ข้อมูลเชิงประจักษ์เพราะได้เก็บข้อมูลหลักฐานเอาไว้หมดแล้วและชี้ชัดว่าทหารกัมพูชาเป็นผู้วางทุ่นระเบิดในเขตอธิปไตยของไทยส่วนการประชุมคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาคกัมพูชาหรือว่า
ไม่ว่าภูมะเขือกับผามอยแดงก็ดีนะครับ
RBC ฝ่ายกัมพูชาตอบรับแล้วนะคะโดยจะมีการประชุมในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งจะบรรลุข้อตกลงเนื่องจากว่าการประชุม GBC โดยเฉพาะเรื่องการหยุดยิงจะเดินหน้าได้มากน้อยขนาดไหนทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับผู้นำทางกัมพูชาขณะที่ฝ่ายไทยก็จะใช้เรื่องทุ่นระเบิดเข้ามาหารือด้วยค่ะ
ครับเราก็พร้อมอยู่แล้วครับพร้อมที่จะนำตัวแทนของต่างประเทศเข้าไปดูเพื่อให้เห็น เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์เพื่อจะเป็น เก็บหลักฐานอะไรต่างๆไว้เป็นข้อมูลของฝ่ายพวกเราในสิ่งที่กระทำนะครับ
ในนี้คือเรามีหลักฐานมีข้อมูลที่เป็นพยาน
นำเสนอ
ประจักษ์ที่ชี้ชัดว่าทางกัมพูชา
มีอยู่แล้วครับ
เป็น
ครับเราไปให้ไปดูทุ่นระเบิดที่เราเก็บได้แล้วไปดูพยายามให้ไปดูจุดเกิดเหตุด้วยซ้ำว่า มันอยู่ในแผ่นดินไทยแล้วก็เป็นระเบิดที่ ระหว่าง
อีกด้านหนึ่งครับการประชุมคณะกรรมการชายแดนภูมิภาคหรือว่า RBC ไทยกัมพูชาในระดับกองเลขานุการในคณะทำงานก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดครับมีพลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐผู้บัญชาการกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดเป็นประธานฝ่ายไทยครับส่วนฝ่ายกัมพูชามีพลตรีอุยเฮียงผู้บัญชาการทหารภูมิภาคที่ 3 เป็นหัวหน้าคณะโดยไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าร่วมสังเกตการณ์นะครับแต่ว่าจะมีการแถลงข่าวภายหลังการประชุมแล้วเสร็จในวันที่ 16 สิงหาคมนี้นะครับ
มีรายงานว่าการประชุมหารือใน 5 ประเด็นหลักๆนะคะก็คือเรื่องของการหยุดยิงด้วยอาวุธทุกชนิดในเป้าหมายทางพลเรือและเป้าหมายทางทหารทุกกรณีและทุกพื้นที่ค่ะไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังตลอดแนวชายแดนไม่มีการเพิ่มกำลังเข้ามาในพื้นที่อำเภอชายแดนรวมถึงห้ามทั้งสองฝ่ายยั่วยุกันที่จะนำไปสู่ความตึงเครียดและไม่ลุกล้ำในเขตน่านฟ้าด้วยโดรนและปฏิบัติตามกฎมนุษยธรรมระหว่างประเทศดูแลความเป็นอยู่ทั้งเรื่องอาหารการรักษาการพยาบาลและทหารที่อยู่ในการควบคุมดูแลจะต้องได้รับการปล่อยตัวส่งกลับประเทศทันทีค่ะ